NACC Podcast รู้ทันทุจริตกับปปช.
ไม่แน่ใจว่าเราเข้าใจคำว่าสินบนกันมากน้อยแค่ไหน
จริงๆ แล้วคำว่าสินบนเป็นคำง่ายๆ แต่คุณเชื่อไหมว่า ส่งผลมากมายมหาศาลต่อสังคมไทย เป็นคำสั้นๆ แต่กลับสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติมาหลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียว
ถูกต้องแล้วครับ วันนี้ถ้าจะบอกว่าสินบนคือมหันตภัยร้ายก็ไม่ผิดจากความเป็นจริงแต่อย่างใดเลย อีกทั้งผู้ให้และผู้รับสินบนก็ล้วนมีความผิดทั้งสิ้น
พูดแบบนี้ชักอยากรู้จักคำว่าสินบนให้มากยิ่งขึ้นซะแล้วล่ะ พร้อมมาทำความรู้จักกับคำคำนี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วจัดไป
คงต้องเริ่มที่คำว่าสินบน หมายถึงทรัพย์สินเงินทอง หรือผลประโยชน์อื่นใด ที่ให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐหรือบุคคลอื่น เพื่อจูงใจให้กระทำการหรือละเว้นการกระทำในหน้าที่ ซึ่งการกระทำแบบนี้ถือเป็นสิ่งที่ขัดต่อกฎหมาย และหลักธรรมาภิบาล เป็นการกระทำที่ช่วยในการทุจริต การให้สินบนจึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เรามีตัวอย่างเกี่ยวกับการให้สินบนที่จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจความหมายของคำนี้ได้มากขึ้น เช่น การให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพื่อให้อนุมัติโครงการต่างๆ ทำให้รัฐต้องจ่ายเงินมากกว่าที่ควรจ่ายจริงหลายเท่า จัดเป็นการฉ้อราษฎร์บังหลวงโดยตรง สินบนจึงเปรียบเสมือนมะเร็งร้ายที่กัดกินสังคมไทยมานานแสนนาน เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างยิ่ง
ส่วนตัวแล้วผมติดตรงคำว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ เราน่าจะตีความได้ว่าอย่างไรดี
เข้าใจง่ายๆ ก็คือสินบนคือตัวการในการฉุดรั้งความเจริญก้าวหน้า สร้างความอยุติธรรม และบั่นทอนความศรัทธาของประชาชนต่อภาครัฐนั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้ว ส่วนใครที่กำลังสงสัยว่าแล้วสินบนมีกี่รูปแบบ และมีรูปแบบอะไรบ้าง ความจริงก็คือสินบนมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ที่มักจะพบบ่อย เช่น เงินสด สิ่งของมีค่า การเลี้ยงดู การท่องเที่ยว การลดราคา การรับบริการ การรับความบันเทิง การจ้างงาน หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจก็นับเป็นสินบนเช่นกัน
ฟังมาถึงตรงนี้เราลองคิดกันเล่นๆ ดูว่า ถ้าเราใช้สินบนเป็นเครื่องมือในการทุจริตคอร์รัปชันกับทุกแวดวงในสังคมไทย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
โห แบบนี้ก็พังน่ะสิคะ ประเทศชาติเราย่อยยับแน่นอน ที่สำคัญอยากให้ทุกคนทราบว่าการติดสินบน เป็นปัญหาการทุจริตที่พบมากในประเทศไทย ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นในการทุจริตระหว่างภาครัฐ และภาคธุรกิจในการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่มีการแข่งขันอย่างแท้จริง และกระบวนการที่ไม่โปร่งใส
และนอกจากนี้การกระทำความผิดฐานให้สินบน ยังถือเป็นจุดเริ่มต้นของคดีทุจริตหลายๆ ครั้งด้วยเช่นกัน สังเกตได้อะไร ก็ให้สังเกตจากข่าวคราวที่มักเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมอันเกี่ยวเนื่องกับการให้สินบนเจ้าพนักงานภาครัฐที่มีให้เราได้เห็นอยู่เป็นระยะเป็นระยะ
ใช่แล้ว ความจริงที่ถูกแฉออกหน้าสื่อต่างๆ สังคมก็จะลุกฮือขึ้นทุกครั้ง เรียกว่าข่าวไฟลุกในบ้านเราเป็นว่าเล่น แต่เมื่อเกิดกระแสข่าวคราวและความเสียหายที่เกิดขึ้น เราก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าพอเรื่องเงียบทุกอย่างก็เงียบตาม อย่างน้อยเราก็อยากให้สังคมไทยและคนไทยได้เกิดความตระหนักถึงความเสียหายที่ตามมาว่าใหญ่หลวงแค่ไหน
ถูกต้อง เพราะปัญหาเรื่องสินบนนี้ก่อให้เกิดผลเสีย ทำลายความโปร่งใสและธรรมาภิบาลอย่างสิ้นเชิง การให้สินบนทำให้เกิดช่องโหว่ นำไปสู่การที่เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจมิชอบด้วยการเอื้อประโยชน์แก่ผู้ให้สินบน ส่วนประชาชนก็ไม่ได้รับบริการอย่างมีคุณภาพ รวมถึงสินบนยังเป็นอุปสรรคต่อการลงทุนทางหนึ่งด้วย เป็นผลให้นักลงทุนสูญเสียความมั่นใจ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจตกต่ำตามมา
ทุกคนได้ทำความรู้จักและได้ทราบถึงภาพรวมของคำว่าสินบนกันแล้วก็อย่าเพิ่งท้อใจและเสื่อมศรัทธากันไปก่อนละหากสังคมไทยต้องตกอยู่ในวงจรทุจริตหรือคอร์รัปชันเพราะการให้สินบนเป็นต้นเหตุ เมื่อมีเหตุก็ต้องมีผลทำให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเข้าจัดการต่อปัญหาการให้สินบน
ฟังฟังแล้วดิฉันมีความหวังสว่างสดใสขึ้นมาทันทีเลย คิดว่านี่ละคือหนึ่งในวิธีการแก้ไขปัญหาสินบนนี้ได้ ที่สำคัญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องมีความเข้มงวด จริงจัง ลงโทษผู้ให้และผู้รับสินบนอย่างเด็ดขาดนั่นเอง
ถึงเวลามาเติมความหวังให้เราได้เห็นวิธีการกำจัดสินบนให้หมดไปจากสังคมไทยกันแล้ว มาดูโทษของผู้รับสินบนกันบ้าง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช 2561 กำหนดไว้ ดังนี้ มาตรา 173 เจ้าพนักงานของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐต่างประเทศ หรือเจ้าหน้าที่ขององค์การระหว่างประเทศ ผู้ใดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาท มาตรา 174 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐต่างประเทศ หรือเจ้าหน้าที่ขององค์การระหว่างประเทศ กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งโดยเห็นแก่ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดซึ่งตนได้เรียกรับ หรือยอมจะรับไว้ก่อนที่ตนได้รับแต่งตั้งในตำแหน่งนั้น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาท ส่วนโทษของผู้ให้สินบน ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช 2561 กำหนดไว้ดังนี้ มาตรา 176 ผู้ใดให้ ขอให้ หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐต่างประเทศ หรือเจ้าหน้าที่ขององค์การระหว่างประเทศ เพื่อจูงใจให้กระทำการไม่กระทำการ หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับนิติบุคคลใด และกระทำไปเพื่อประโยชน์ของนิติบุคคลนั้น โดยนิติบุคคลดังกล่าวไม่มีมาตรการควบคุมภายในที่เหมาะสมเพื่อป้องกันมิให้มีการกระทำความผิดนั้น นิติบุคคลนั้นมีความผิดตามมาตรานี้ และต้องระวางโทษปรับตั้งแต่ 1 เท่า แต่ไม่เกิน 2 เท่าของค่าเสียหายที่เกิดขึ้นหรือประโยชน์ที่ได้รับ โฆษก2สุด ฟังแล้วใจฟูทันทีทันใด และที่แน่ๆ แนวทางการแก้ไขปัญหาสินบน จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยเช่นกัน ต้องลงมือปฏิบัติกันอย่างเข้มข้นและจริงจัง หน่วยงานภาครัฐก็ต้องส่งเสริมความโปร่งใสและธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นด้วย เช่น มีการเปิดเผยข้อมูล ตรวจสอบได้ ภาคเอกชนต้องตระหนักถึงผลร้ายของสินบน ปฏิเสธการให้ และมีกลไกป้องกันบุคลากรให้ห่างไกลจากการให้สินบน ส่วนภาคประชาชนต้องมีความตื่นตัว มีจิตสำนึกร่วมกันในทางที่ถูกที่ควร เพื่อร่วมรณรงค์ต่อต้านสินบน โฆษก1 พวกเราเชื่อว่าคุณเองก็สามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสินบนให้หมดไปจากสังคมไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีแจ้งเบาะแส ตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ
เพียงแค่คุณเริ่ม ก็เท่ากับคุณได้ร่วมสร้างสังคมไทยให้ปราศจากสินบน เพื่อให้ประเทศได้มีความเจริญก้าวหน้า และยั่งยืนต่อไปในอนาคต
ซื่อสัตย์เป็นธรรม มืออาชีพโปร่งใส ตรวจสอบได้ สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ